ผมมีน้ำยาตัวนี้ติดบ้านไว้ตลอดนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยจัดการกับพวกคราบเหนียวๆล้างออกยากได้ดีนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะลบคราบกาวยาง กาวลาเท็กซ์กาวร้อนยางมะตอยนะครับ แล้วก็พวกจาระบีอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทดลองดูเลยนะครับ ว่ามันสามารถที่จะลบคราบเหล่านั้นได้จริงไหมไปดูกันครับ เราทดสอบกับคราบกาวยางเหนียวๆกันก่อนเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเทลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ประมาณสัก ห้า นาที ให้น้ำยามันทำปฏิกิริยากับคราบกาวก่อนนะครับ แล้วก็ให้ใช้ผ้าเช็ดออกแบบนี้ให้สะอาดนะครับ ตัวกาวที่แห้งเหนียวๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆอ่อนตัวแล้วก็หลุดล่อนออกมาตามแรงเช็ดนะครับ น้ำยาตัวนี้จะไม่ทำลายพื้นผิววัสดุที่เราเช็ดด้วยนะครับ ถ้าโดนผิวหนังก็ไม่แสบไม่คันนะครับ แล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะเบาบางกว่าทินเนอร์เยอะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นคราบกาวลาเท็กซ์ที่แห้งติดแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็ดดูนะครับ ยิ่งแห้งเท่าไหร่เราก็ควรจะเทน้ำยาแล้วทิ้งไว้ให้นานเท่านั้นนะครับ ให้สังเกตดูว่าคราบกาวเริ่มอ่อนตัวลงนะครับ ก็ให้เราทำการเช็ดออกได้นะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยดีกว่าทินเนอร์หรือพวกน้ำมันเบนซินเยอะเลยนะครับ เพราะว่าบางทีทินเนอร์มันก็แรงไปนะครับทำให้ลามิเนตของเราเนี่ยมันเป็นรอยด่างได้ แล้วก็พวกงานสีพวกนี้มันก็จะลอกล่อนไปด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแผ่นยางมะตอยของแท้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเผาแล้วก็เอามาป้ายให้มันเกิดคราบยางมะตอยดูนะครับ แบบนี้นะครับ เหมือนกับคราบยางมะตอยที่ติดอยู่ตามรถของเรานะครับ เนี่ยครับแน่นมากเลยเราเอามือขูดไม่ออกแล้วนะครับ เนี่ยเราก็จะใช้น้ำยาตัวนี้แหละเทลงไปนะครับผมโอ้โหเช็ดออกง่ายมากนะครับ ผมไม่ต้องออกแรงกดอะไรเลย แบบนี้ไม่ทำลายสีรถเราแน่นอนนะครับ ลองดูกาวร้อนแข็งๆแบบนี้ดูบ้างนะครับ เป็นที่รู้กันเลยนะครับ ว่าตัวกาวร้อนเนี่ยถ้ามันแห้งแล้วเนี่ยมันเอาออกยากมากนะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อาจจะต้องแช่ไว้นานสักนิดนึงนะครับ ผมเพราะว่ามันค่อนข้างแข็ง ก็ให้เช็ดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ายังไม่ออกก็ให้เทน้ำยาลงไปแล้วก็ทิ้งไว้อีกนะครับ เนี่ยนะครับ ผมเรียบร้อยนะครับ สวยงามนี่เลยครับปัญหาเด็กหอเจอบ่อยมากกาวสองหน้าเวลาแกะออกมามันก็จะมีคราบกาวเหลือแบบนี้อยู่เต็มผนังเลยนะครับ จุดละกี่ร้อยก็ว่ากันไปในเรื่องของค่าปรับนะครับ มาดูวิธีจัดการมันดีกว่านะครับ ก็ให้ใช้ผ้าชุบน้ำยาแล้วค่อยๆเช็ดออกนะครับ เบาๆแค่นี้เดี๋ยวมันก็ออกนะครับผม ตัวนี้ถ้าเป็นทินเนอร์จะกัดสีผนังของเราเยอะมากนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ น้ำยาลบคราบกาวยางของ เอส บี เนี่ยมันจะไม่ทำลายวัสดุของเราเลยนะครับ ออกแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยลองดูคราบปากกาเคมีกันบ้างนะครับ ยอมรับเลยครับว่าลบคราบกาวเหนียวๆสกปรกออกได้ง่ายมากนะครับ ไม่ทิ้งความมันไว้บนวัสดุด้วยนะครับ ซื้อติดบ้านไว้เนี่ยดีเลยนะครับ เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะครับ ผมยิ่งบ้านใดที่มีเด็กด้วยเนี่ยซนๆเนี่ยครับผมต้องมีไว้เลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผนังลายหมดนะครับ และอย่างที่เป็นปัญหากันเยอะเลยก็คือคราบสติ๊กเกอร์ที่ติดตามแก้วแบบนี้นะครับ เอานิ้วขูดๆนะครับ มันก็จะออกยากนิดนึงนะครับเนี่ยเนี่ยเทลงไป แล้วก็เช็ดนะครับผม อ่าคอยดูนะ มหัศจรรย์มาก ออกไม่ออกก็ลองดู <laughs> นี่นะครับ อ่าเป็นไงเป็นไงเฮ้ยออกเว้ย นี่ออกง่ายๆเลย ง่ายมากนะครับนี่ใสเลย นี่ครับผมเดี๋ยวไปใส่น้ำลำไยกินกันและอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมเอาไว้ที่หลังก็เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเลอะแล้วก็เหนียวหนึบมากเลยก็คือจาระบีนี่ครับ
คือคราบจาระบีเนี่ยมันจะเหนียวล้างออกยากมากนะครับ ปกติเราก็จะใช้พวกน้ำมันเป็นตัวล้างนะครับผมซึ่งมันก็เปลืองนั่นแหละ ลองเป็นตัวนี้ดูแล้วกันว่าจะออกไหม เนี่ยนะครับจาระบีแดงๆเทลงไปนะครับ แล้วก็เช็ดแบบนี้โอ้โหออกง่ายมากเลยเอี่ยมเลยเนี่ย เอามือแตะๆดูก็ไม่ทิ้งความเหนียวความมันไว้เลยนะครับ น้ำยาตัวนี้เอาอยู่หมดเลยลบคราบกาวได้สารพัดจริงๆนะครับผมถ้าใครมีคราบอะไรที่เอาไม่ออกเนี่ยลองเอาตัวนี้ไปทดลองดูได้อาจจะออกก็ได้นะครับผมลองดูครับ
ก็เป็นน้ำยาลบคราบกาวของ เอส บี นะครับ นอกจากคราบกาวยางนะครับ ยังสามารถที่จะลบคราบกาวร้อน กาวลาเท็กซ์นะครับ ยางมะตอยจาระบีนะครับ ปากกาเคมีคราบสติ๊กเกอร์กาวที่ติดตามแก้วนะครับ ผมสามารถที่จะลบออกได้หมดจดเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆคราบที่ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับผม แต่ตัวนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับ ดีกว่าทินเนอร์ตรงที่ตัวนี้จะไม่กัดชิ้นงานของเรานะครับ เขาก็จะมีให้ขนาดหนึ่งลิตรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ใหญ่เลยก็ขนาด สามจุดห้า ลิตร สามารถที่จะสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ และถ้าใครอยากเข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาลบคราบกาวตัวนี้นะครับ หรือว่าน้ำยาผสมกาวยางนะครับ แล้วก็กาวยางนะครับผม เอส บี สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่เพจนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผมช่างโจ๊ก ลำปางครับผม บ๊ายบายครับ